สวัสดีจ้า มาพบกับซ้อเก๋แซ่บบักคัก ทำกินทำขายสร้างรายได้อีกแล้วนะคะ มื้อนี้นะคะ ซ้อเก๋ก็สิพาไปเฮ็ดเมนูนะคะ หมูนะคะ หมูหวานนะคะ หมูหวานที่แบบเด็กๆก็ชอบนะคะ คนในเฮือนก็ชอบนะคะ ลองเอาไปเฮ็ดกันนะคะ เนาะ มื้อนี้นะคะ แล้วก็หมูก็นุ่มนำนะคะ บ่แข็งบ่หยาบเลยนะคะ คือกินง่ายเลย สำหรับจะเฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินก็คือแบบแซ่บเลยนะคะ เพราะว่าหมูจะนิ่มเลยนะคะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งกันนะคะ สำหรับผู้ใดที่มักแบบหมูสามชั้นนะคะ ก็ใส่หมูสามชั้นได้เลยนะคะ แต่ซ้อเก๋จะเฮ็ดเป็นเนื้อหมูนะคะ ก็ลองเอาไปเฮ็ดกันตามกันได้นะคะ จ้า ไปเบิ่งส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะ ไป จ้า ส่วนผสมของเฮานะคะ ก็จะมีหมูนะคะ 7 ขีดนะคะ แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ 5 ช้อนจ้า ก็จะเป็นพริกไทย กระเทียม รากผักชีนะคะ หรือว่าสามเกลอนั่นแหละนะคะ แล้วก็จะเป็นเกลือครึ่งช้อนจ้า เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสหมูนะคะ 1 ช้อนนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำมันนะคะ 4 ช้อนจ้า เนื้อหมูจะเป็นสันในหมูนะคะ แล้วเราก็จะไปหั่นหมูกันเลยนะคะ จะหั่นหมูประมาณนี้นะคะ หรือว่าจะชิ้นน้อย ชิ้นใหญ่ ชิ้นยาวนะคะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราเลยจ้า จ้า เฮาหั่นเสร็จนะคะ เฮาก็จะมาหมักหมูกันนะคะ กระเทียม รากผักชีนะคะ ลงไปเลยจ้า สามเกลอนั่นแหละนะคะ ก็จะประมาณ 3 ช้อนนะคะ ที่เฮาใส่นะคะ ตามไปด้วยเกลือนะคะ ผงปรุงรสหมูจ้า แล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะ แล้วเราก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมเครื่องปรุงนะคะ ให้เข้ากับหมูเลยจ้า คลุกไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้เข้ากันเลยนะคะ จ้า ส่วนผสมของเราก็จะเข้ากับหมูพอดีนะคะ ก็จะประมาณนี้จ้า ก็ตามด้วยน้ำมันนะคะ ตามด้วยแป้งนะคะ สาลีอเนกประสงค์นะคะ เข้าไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า ก็คลุกเคล้าเครื่องปรุงนะคะ ให้เข้ากันกับหมูเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะคะ เฮาก็จะพักหมูไว้นะคะ 30 นาทีนะคะ แล้วเฮาจะไปทอดกันนะคะ ก็จะประมาณนี้จ้า ไปพักหมูไว้เลยนะคะ 30 นาทีจ้า จ้า ก็จะประมาณนี้นะคะ เฮาพักหมูนะคะ 30 นาทีแล้ว เฮาก็จะไปทอดกันเลยนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ ให้น้ำมันร้อนนะคะ เฮาก็จะเอาหมูลงไปทอดเลยนะคะ น้ำมันต้องร้อนนะคะ ต้องร้อนคักๆเลยนะคะ เฮาก็จะเอาหมูลงไปประมาณนี้นะคะ เฮาก็จะยังบ่คนนะคะ เดี๋ยวค่อยคนจ้า ทอดไปสักพักค่อยคนนะคะ เดี๋ยวแป้งจะแตกตัวนะคะ เดี๋ยวแป้งจะบ่เกาะหมูนะคะ จ้า ก็จะกลับด้านนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ เฮาก็จะทอดไปอีกสักพักนะคะ จ้า เราก็จะทอดหมูนะคะ ไปสักพักนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ เราจะทอดหมูอยู่ที่ 80% นะคะ เพราะว่าเราจะเอาไปคลุกซอสอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะตักพักน้ำมันไว้เลยนะคะ ตักขึ้นพักไว้เลยนะคะ ก็จะหมูประมาณนี้นะคะ แล้วเราจะไปทอดคลุกซอสอีกรอบหนึ่งจ้า จ้า ก็มาเบิ่งส่วนผสมของตัวซอสของเฮาเลยนะคะ ก็จะมีน้ำตาลปี๊บนะคะ 1 ถึง 2 ช้อนนะคะ ตามความชอบของเฮาเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นซอสหอยนะคะ 6 ช้อนนะคะ ซีอิ๊วดำนะคะ 2 ช้อนจ้า แล้วก็จะเป็นน้ำมันนะคะ จ้า เฮาก็จะเอาน้ำมันนะคะ ใส่กระทะนะคะ น้ำมันประมาณ 3 ถึง 4 ช้อนนะคะ แล้วเฮาก็จะเอาซอสหอยนะคะ 6 ช้อนจ้า ลงไปผัดใส่กันนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ 2 ช้อนจ้า แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ความหวานเฮาปรับได้นะคะ ผู้ใดบ่มักหวานบ่ต้องใส่หวานขนาดนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าซ้อเก๋เฮ็ดก็จะเป็นหวานนะคะ จ้า เฮาใส่เสร็จนะคะ เฮาก็จะละลายนะคะ ส่วนผสมของเฮานะคะ ให้เข้ากันเลยจ้า ก็จะผัดไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ จ้า เฮาก็ละลายส่วนผสมของเฮาประมาณนี้นะคะ เฮาก็จะเอาหมูที่เฮาทอดเมื่อกี้นะคะ เอามาลงคลุกใส่กับซอสซีอิ๊วหวานเฮาเลยนะคะ จะคลุกไปเรื่อยๆนะคะ จ้า ก็คนส่วนผสมนะคะ คลุกเข้าให้เข้ากันกับหมูแล้วนะคะ เฮาก็จะเอาประมาณนี้นะคะ แล้วเฮาก็จะมาจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ เป็นตาแซ่บบ่จ้า สีสันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าผู้ใดบ่มักซีอิ๊วดำหลายนะคะ ขิวซีอิ๊วก็ลดปริมาณซีอิ๊วลงได้จ้า จ้า มาชิมกันนะคะ อยากจะบอกว่าหมูนุ่มบักคักเลยจ้า แซ่บบักคักจ้า นัวนะคะ หมูก็นุ่มนะคะ เป็นนัวแล้วก็หวานๆนะคะ นะ กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆจ้า จ้า ก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งกันเด้อนะคะ หมูหวานซีอิ๊วแซ่บๆจ้า จ้า ไผเบิ่งมาฮอดตอนนี้แล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ซ้อเก๋แหน่เด้อจ้า พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า